ปล่อย ปล่อยฉันไปนะไอ้พวกชั่ว
<laughs> ถ้าเธอยอมมาดีๆกับฉันแต่แรกอ่ะแม่ของเธออะก็คงไม่ต้องโดนอะไรแบบนั้นหรอก
แกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ แม่ของฉันแก่ซะขนาดนั้นอ่ะ แกยังไปทำร้ายท่านได้อีก
เอา เรื่องเนี้ยโทษฉันไม่ได้นะ ฉันน่ะพยายามตามตัวเธอหลายครั้งนะ แต่เธอก็ดื้อไม่ยอมมาหาฉันสักที
แล้วใครอยากจะมาอยู่กับคนชั่วๆแบบแกล่ะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ เมียจ๋าอย่าพูดกับผัวในอนาคตแบบนั้นสิ
หืม ทุย ฉันไม่ยอมเป็นเมียแกหรอก
เฮ้ยฉันบอกว่าอย่าพูดแบบนั้นเลย เพราะว่าฉันน่ะอยากได้เธอ ฉันเนี่ยก็ต้องได้ ไม่มีใครหรอกนะที่จะมาเอาเธอไปจากฉันได้
ถึง ถึง ถึงจะไม่มีใครมาช่วยฉันอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันไปอยู่กับนายแน่นอน
<laughs> แล้วเธอจะหนีฉันยังไง ฉันขอถามหน่อยสิ ฉันว่านะ ถ้าเธออยากกลับไปหาแม่เร็วๆอ่ะ ก็ยอมเป็นของฉันซะดีๆ ยอมอยู่กับฉัน แต่งงานกับฉัน และถ้าเกิดว่าเธอทำตัวดีเมื่อไหร่อ่ะ ฉันอาจจะพาแม่เธอมาอยู่กับเธอด้วยก็ได้นะ
จะให้ฉันแต่งงานกับคนบ้าๆแบบนายเนี่ยนะ ไม่มีวันหรอก
ก็แล้วแต่เธอ ถ้าเธอไม่ยอมเป็นของฉัน ไม่ยอมแต่งงานกับฉัน ฉันก็ให้เธออยู่ที่นี่แหละไปจนวันตาย พอดีว่าเห็นฉันแบบเนี้ย ฉันไม่ค่อยชอบขืนใจผู้หญิงอะดิ ฉันจะรอจนกว่าเธอจะอดทนไม่ไหว และยอมเป็นของฉันด้วยดีแล้วกันนะ ระหว่างเนี้ยเธอก็อยู่แถวๆนี้ไปก่อนแล้วกัน แต่ส่วนแม่ของเธออะไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวฉันจะส่งลูกน้องของฉันน่ะไปเล่นกับแม่เธอทุกวันเลย แม่เธอจะได้ไม่เหงาไง
เฮ้ย ไอ้ชั่ว อย่า อย่าทำอะไรแม่ฉันนะ
<laughs> ก็บอกแล้วไง ฉันจะทำทุกทางจนกว่าเธอจะยอมเป็นของฉันโดยดี เออ แล้วว่าแต่ไอ้พระเอกรูปหล่อของเธออะมันไม่มาช่วยเธอเนี่ย ว้ายเสียดายแย่เลย ฉันอุตส่าห์คัดลูกน้องฝีมือดีรอต้อนรับมันอยู่เลยอะเนี่ย
แก จะบ้าเหรอ ไอ้คนพันนั้นน่ะ เขาจะมาช่วยฉันทำไมเล่า ฉันกับเขาอ่ะ เพิ่งรู้จักกันเอง
อ๋อ แต่ทำตัวเป็นพระเอกน่าดูเลยนะ สงสัยตอนเนี้ยกลับไปแล้วมั้ง
ตลกน่ะคนอย่างฉันเนี่ยนะจะหนีกลับบ้านอ่ะถ้าเป็นนายก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ย ทาโร่ นายจะมาทำไม
<laughs> ถามฉันว่าฉันมาทำไมอย่างกับเธอสามารถเอาตัวรอดเองได้นั่นแหละ
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของนาย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันก็ได้น่ะ ฉันไม่ได้ขอร้องสักหน่อย
ก็บอกแล้วไง ว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปอ่ะฉันจะไปจีบใครเล่า
ไอ้เฮ้ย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 จงจงจีบจีบอะไรมันใช่เวลามาคุยหวานกันไหมเนี่ย
อืมนั่นสินะ เวลาเนี้ยคงไม่ใช่เวลาจีบกันแต่เป็นเวลาต่อยหน้าแกมากกว่า
<laughs> เฮ้ยฟังมันดิมันบอกจะต่อยหน้าฉันว่ะฉันอุตส่าห์ให้เวลาแกตั้งหลายชั่วโมงนึกว่าแกจะไปเอาพงเอาพวกเอาเพื่อนมาฉันอุตส่าห์คัดฝีมือดีที่สุดของฉันทั้งสามคนมารอต้อนรับแกกับพวกก็เนี่ยแต่ไหนถึงมาคนเดียวได้อะ
ไอ้พวกกระจอกกระจอกแบบแกอะฉันไม่จำเป็นต้องรอใครหรอก
<laughs> สุดยอดฉันชอบแกว่ะแต่แกคงจะออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วหรอกนะเพราะว่าเข้ามาแล้วอ่ะออกยาก
ฉันก็คงไม่รีบออกไปไหนหรอกก่อนจะได้ซัดหน้าแกสักทีอ่ะ
หวังว่าแกจะมีโอกาสได้ซัดหน้าฉันแล้วกันนะแต่ระวังจะโดนลูกน้องฉันทั้งสามคนอ่ะรุมกระทืบจนตายก่อนแล้วกัน
เป็นหัวหน้าแก๊งยังไงวะไม่กล้าต่อสู้ใช้แต่ลูกน้องไม่สมกับเป็นคนคุมแถวนี้เลยว่ะ
ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งฉันมีตังไงฉันมีอิทธิพลไงแล้วทำไมอ่ะฉันต้องลดตัวไปต่อสู้กับพวกกระจอกกระจอกแบบแกด้วยฉันกับแกมันอยู่ไกลกันเกิน
ใครกันแน่ที่จะจอกอ่ะแน่จริงอ่ะทิ้งลูกน้องไว้ข้างหลังและมาตัดสินกันระหว่างฉันกับแก
แกนี่มันพูดไม่รู้เรื่องจริงเลย ฉันก็บอกแกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่อยากลดตัวไปสู้กับแก แกอย่าทำมาเป็นท้าฉันเลยนะที่จริงอ่ะแกก็กลัวโดนลุมเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เอางี้ ฉันเห็นแก่ความใจกล้าของแกแล้วกันนะ ฉันจะให้โอกาสแกก่อนตายครั้งสุดท้าย ให้แกเลือกระหว่างจะตายที่นี่หรือว่าจะเป็นลูกน้องของฉัน และถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฉันเบื่ออีนางนั่นเมื่อไหร่อ่ะฉันจะยกให้แล้วกัน
ไม่เอาหรอกฉันไม่อยากเป็นลูกน้องแกหรอกตอนเนี้ยฉันอยากต่อยปากแกสักทีให้เลือดมันกบปากดีกว่า
ในเมื่อแกเลือกแล้วอ่ะก็เดี๋ยวฉันจัดให้
ฮัลโหลฉันมาแล้ว
เอ้ยไอ้ฟอน
เออ โทษที ฉันมาทันไหมเนี่ย
เกือบไม่ทันแล้วนะพวกแก
ขอโทษทีนะเว้ย พอดีว่ามันกระทันหันน่ะ ฉันเลยพามาได้แค่คนเดียวอ่ะ แต่ฉันให้คนอื่นๆน่ะไปรวบรวมพลแล้วนะ พวกมันก็กำลังจะตามมาสมทบอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ฉันเป็นห่วงแกเลยรีบมากันก่อนเนี่ย
เออไม่เป็นไรแค่เนี้ยฉันว่าก็เกินพอแล้ว
มา ไอคนไหนวะ ไอแว่นดำนี่เหรอที่มันหาเรื่องแกอะ
<laughs> แบบนี้สิจะได้สนุกหน่อยดูแล้วอ่ะน่าจะไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดแล้วใช่ไหม
มันก็ไม่ง่ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ย
ในเมื่อพวกแกพร้อมแล้วอ่ะ พวกฉันก็พร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเปิดสงครามกันเนี่ยฉันขอถามแกก่อนได้ไหม
ไอ้ฟอร์ด แกเอาอีกแล้วนะ
เออแกก็รู้นี่หว่าว่าก่อนเปิดสงครามอ่ะเราควรจะหาทางลงตัวก่อนนะเว้ยเผื่อว่าเราทั้งสองแก๊งเนี่ยสามารถคุยกันได้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันให้มันเลือดตกยางออกมาแต่ไอ้แว่นแกไปทำอะไรให้ไอ้ทาโร่มันโกรธอ่ะ
เพื่อนแกต่างหากอะที่มันลนหาที่ตาย มันบังอาจจะทำตัวเป็นพระเอกและยังมายุ่งกับผู้หญิงของฉันอีก
เอาไอ้ทาโร่นี่แกไปเป็นชู้เขาเหรอ
โอ้ย ไอ้ฟอร์ด ใช่ที่ไหนเล่า ไอ้เนี่ย มันไปบังคับเอาตัวผู้หญิงมาต่างหาก
อ๋อแบบนี้ชั่วเกินไปแล้วนะเว้ยแว่นเดี๋ยวฉันแจ้งความจับพวกแกเลยนะ
ไม่ได้หรอก ตำรวจแถวเนี้ยกลัวอิทธิพลมันหมด
อ๋อเอ้ยแล้วตำรวจยังกลัวแล้วพวกเราไม่ต้องกลัวเหรอ
เฮ้ย ไอ้ฟอร์ด
เฮ้ย พวกแกเลิกคุยกันได้แล้ว เริ่มกันสักทีเถอะนะ
เดี๋ยวก่อน พวกฉันอุตส่าห์มาตั้งไกล รอพวกฉันด้วยดิ เอ้ย ไอ้พวกบ้าสองคนนี่ พวกแกมาทำไม
อ้าวฉันสองคนก็มาช่วยแกไงฉันเห็นเพื่อนแกไปเป่าประกาศว่าแกมีเรื่องฉันอุตส่าห์เห็นว่าแกกำลังเดือดร้อนก็เลยรีบขับรถตามมาช่วยเนี่ยใช่ไหมยาโตะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากมาเลย แกพาฉันมาด้วยทำไม
เออไหนๆก็มาแล้วนะ
นี่ พวกแกไม่จำเป็นต้องมาช่วยฉันก็ได้ พวกกระจอกแบบแกสองคนอะช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
โธ่อย่าดูถูกฝีมือฉันสองคนนะเว้ยและอีกอย่างอ่ะถือว่าเป็นคำขอบคุณเรื่องของสเตปอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ยกสเตฟให้แก แต่สเตฟอ่ะเขาชอบแกเองอยู่แล้ว
เออถึงอย่างนั้นก็เถอะน่ามีพวกฉันเพิ่มอ่ะก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
กระจอกแบบแกสองคนน่ะ ยิ่งจะเป็นภาระฉันเปล่าๆ พวกแกสองคนน่ะ กลับบ้านไปเถอะ ไป
นี่ฉันอุตส่าห์มาภาคเหนือขับรถมาตั้งไกลอยู่ดีจะไล่กลับเลยเนี่ยนะ
แล้วใครใช้พวกแกมาแล้ว
เอ้าแต่มันก็มาแล้วไหมล่ะ
แต่ฉันก็ไม่ได้ใช้ไง
เฮ้ย นี่ พวกแกอะไรกันนักหนาวะ ถ้าจะทะเลาะกันน่ะ กลับไปทะเลาะกันก่อนดีไหม
ไม่ต้องอ่ะ ฉันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
ฉันดิต้องพูดคำนั้นน่ะ ฉันยืนฟังพวกแกทะเลาะกันเนี่ย มากี่นาทีแล้วรู้ไหม ระหว่างแกกับฉันน่ะ มาเริ่มกันสักทีเถอะ
ททาโร่ นายไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องพูดแล้วนะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวฉันน่ะจะช่วยเธอเอง
พระเอกจริงๆ ถ้าคิดว่าช่วยได้ก็เข้ามา
ได้เลยแว่น
พวกแก ฆ่ามันให้หมด
อย่า
เอ้ยอย่าบีบไข่ฉันดิวะ
ไอ้แม็กช่วยฉันทางนี้ด้วย
ไประวัง ไอ้ไอ้เอ้ย เราแป๊บฉันตกเพื่อน
เอ้าแล้วไอ้ทาโร่มันหายไปแล้วเนี่ย
ฉันมาแล้ว เมื่อกี้ฉันตกอ่ะ
โถ่ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้พวกแก เข้ามา
ทาโร่ระวังตัวนะ
เธอไปยืนนิ่งๆเดินหน้า
เออ ก็มายืนแล้วไง
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ไอ้ ในที่สุด มันก็เหลือแค่แกกับฉันแล้ว ไอ้แว่น
ไอ้พวกแกสามคนลุกขึ้นมาสิวะ
ไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว ไอ้แว่น
ภาพแกตอนเนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะมา
ไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษที่ที่ฉันทำไป